ได้นะครับมาเป็นตัวแทนนะครับขององค์หลวงปู่เผ่าเจ้าห้องแดงนะครับ ได้บวชนะครับเป็นข้วยหลวงนะครับ เพื่อให้พี่น้องนะครับ เป็นตัวแทนพี่ตัวแทนน้องนะครับชาวเชียงขวัญของเฮานะครับ คุณพ่อหนูดีขาวศรีนะครับ คุณ
เชียงขวัญเป็นขบวน ติดต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเมื่อขบวน โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงขวัญเสร็จ ก็จะเป็นโรงเรียนเชียงขวัญวิทยาคม ขบวน ของบ้านแมดและขบวนบ้านดอนแดงเป็นสุดท้ายนะครับ ครับกาแจ้งเรียนไว้จังซี่นะครับ ท่านไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วในการตัดสิน เมื่อไปถึงบริเวณวัด
ฟ้อนรำนะครับขบวนแห่นะครับ
ไปถึงบริเวณวัดแล้วครับเด้อทำความเข้าใจกันไว้
ตำบลเชียง
เมื่อไปถึงบริเวณวัดให้ท่านผ่านไปนะครับให้ท่านผ่านไป เมื่อท่านผ่านไปเสร็จไปพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อย
ท่านสสตำรวจราช
เอาหมดทุกขบวนจังจะได้เชิญ
ร่วงนะครับประธาน
มาพรโชว์
คุณประดิษฐ์นะครับ
ต่อหน้า คณะกรรมการและประธานจัดงาน
ท่านที่ชอบแห่งสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
นะครับ ทำความเข้าใจกันไว้นะครับ
ท่านสจนิลธรขามช่วงนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เอาพบกันที่
เขตอำเภอโพธิ์ชัยนะครับ
บริเวณวัดโคกลางต่อไปครับ
ท่านคงศรีรับฟ้านะครับ ขอ ที่นะครับ บุญบั้งไฟนะครับ ที่นะครับ ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับนะครับองค์หลวงปู่เฒ่าเจ้าห้องแดงนะครับ ซึ่งนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับนะครับ
ท้าวผาแดงนางไอ นะคะ ต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอัชราพรเงางามนะคะผู้อำนวยการคนเก่งหญิงแกร่งนะคะวีรสตรีแห่งการบริหารการศึกษานะคะสุดยอดจริงๆปรบมือให้กับโรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงขวัญดังๆค่ะ นะคะสุดยอดเลย ค่ะ นะคะ ค่ะในวันนี้ นะคะขบวนบั้งไฟของตำบล ขบวนฟ้อนรำนะคะที่ ขบวนเอาส้มโตทองมาลูกมาเข้าแถวงามๆรับปัจจัยรับเงินสนับสนุนนะคะงานอย่างยิ่งใหญ่หากเข้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนเขากันบ่ได้สมบูรณ์นะคะมาแบบไปน้าเดี๋ยวนี้ คนเตรียมที่ที่มอบแล้วนะคะ แต่วันนี้เอามาเด้อบัตรขันบ่มามอบนี่คือว่าอยู่นี่สิรับเอาเด้อเดี๋ยวนี้มาหรือยัง นะคะ เรียนเชิญตัวแทนของท่าน โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงขวัญนะคะท่านมอบหมายให้ใครมาเป็นคนรับคะ ค่ะ ยังไม่มีเลยเอา กรรมการศึกษาก็ได้นะคะกรรมการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองเชียงขวัญ นะคะ ฟังก็อยากได้เงินแท้อยู่ใส่เดี๋ยวนี้คือพระท่านมาอยู่ตัวแทนที่ขบวนนี่
อาจารย์โลอาโลอาโล
นะคะฟังเชียงขวัญนะคะท่านผู้อำนวยการอัจฉริยะเงางามมอบให้นะคะคุณครูโรงเรียนของท่านเชิญด้านหน้านะคะรอท่านอภิรักษ์ค่ะค่ะมอบหมาย ค่ะรับมอบนะคะ ค่ะ อ๋อท่านผู้อำนวยการท่านมาเองนะคะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
ท่านอภิรักษ์พลซื่อและท่าน
นางฮอดเฮียนเรียนนะ
เอกลักษณ์พลซื่อนะคะมอบให้สนับสนุนเป็นค่าข้าวค่าน้ำค่าหยังก็ได้ด้วยจิตอันเป็นกุศล นะคะขบวนละ 1,000 บาทนะคะสาธุนะคะต่อไปค่ะโรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคมค่ะท่านผอ.ทิวานะคะท่านมาเองนะคะการเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการทิวานะคะเรียนเชิญค่ะรับมอบจากคุณเอกลักษณ์และคุณอภิรักษ์พลซื่อนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้การสนับสนุนงานบุญบั้งไฟเชียงขวัญเช่นกันนะคะ ก็ถือว่า บุญผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญนะคะบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันบ่แห่ค่าได้คือไม่ท่ากลางนะคะคือจะให้กินข้าวไผกินเฮาก็ยิ้มมันบ่ไปยิ้มทางเขาพุ่นผู้ว่ากินนะคะ ไม่งั้นต้องศิลาไปเด้อเดี๋ยวออกมาเด้อนะคะคนที่สวยที่สุดผู้ดีที่สุด ถึงจะเชื่อโอ้เชื่อแล้วบาปที่เบิ้งตั้งแต่หัวคนละมา มันนี่จะเช้าแม่สัมภาษณ์สักกัน ผู้งามๆอยู่บ้านใดก่อน
บ้านดอนแดงครับ
บ้านดอนแดงเดี๋ยวนี้แม่ก็ลืมหลงว่างามหลายที่จริง
เป็นผู้นำเพื่อมัน
ขบวนนี่เป็นของบ้านแม่ หลงแม่ลูกหลานแม่ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะถ้าสุดยอดว่าหันเอาไปแล้วแม่จะเห็นคนสาวผู้ดีคือดอกเลยเอามาเบิ้ง ไปลูกไปขอบคุณต่อไปค่ะ
พวด
ขบวนบ้านแม่บ้านแม่ค่ะบ้านแม่ ค่ะตัวแทนของบ้านแม่ ค่ะ อยู่ไสน้อบัดนี้บ้านแมด ตัวแทนของบ้านแมดนะคะ 1,000 บาทนะคะจากคุณ อภิรักษ์ นะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มีน้ำใจดูแล นะคะ ค่ะสาธุอนุโมทนาบุญพร้อมกันนะคะสาธุผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขบวนที่กำลังผ่านหน้าประลัมพิธี นะคะ 1 2 3 9 10นะคะ เป็นขบวนที่สวยสดงดงาม นะคะครบ ขบวนฟ้อนรำสังเกตอุหะละกองนานั่นละผู้ใหญ่หลีหลอนั่นละ เป็นผู้ใหญ่นำขบวนนะคะสวยแต่ผู้ใหญ่เตือนนะคะ ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์พี่น้องเด้อชุดที่น้องนี่สวยสดงดงามชุดของนางรำนะคะได้รับความเมตตานะคะจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านสสดร.ฉลาดขามช่วงนะคะประธานคณะกรรมการปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะคะสสตุลธรขามช่วงสจตุลธรขามช่วงและสจอนงศรีรักษานะคะสนับสนุนเป็นชุดนางรำนะคะ ปกติชุดแดงนะคะชุดสีแดงก็มีวันนี้ก็เอาชุดสี ขาว
สวัสดีพี่น้องชาวบ้านดอนแหนเด้อ ดอนเมืองดอนแหน
ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวพ้อกันทางในเด้อ เดี๋ยวพ้อกันทางใน แต่ว่าผู้สาวงามแม่บอกผู้ใดวะ ถ้าลูกสาวเอาหนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อย วันคือขับรถอยู่ วันคือขับรถอยู่ <laughs> มื้อนี้เขามานั่งแล้ว
โอ้ คนขานี่บ่ต้องบอกเลย บ่ฟังก็บ่
หุ่นยนต์ไปไส หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ไปไส ว่า เฮ้ย นั่งอยู่นี่เอง หรือว่าอยู่ไส ว่า
สุดยอดเลย
หยุดต่อสั่งต่อฟังเขา
ไปสร้างคือเราไปติดไหม แบ่งไปทางคุณเด้อ รับหัวน้ำนั่นนี่
สุดยอดเลยค่ะ ครบองค์ประกอบ
มา
หมอลำก่อนซิ่งก็มี หมอลำอยู่ไสล่ะ หางเครื่องนี่ระวัง
คนขับว่ะ
กระโปรงอ่ะ
เห็นหน้าคนขับเว้ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้
ยังไงดีนะ
ท่านประธานนะคะ ท่าน สส. ดร. ฉลาด ถามช่วงนะคะ สาธุ อนุ อันนี้บ้านดอนแดง บ้านดอนแดง
มันต้องมันสูบมันเก็บระบบระบบมือไปอ่อนละช่วยไปทำใจลูกมือตะวันที่เขาเลื่อนออก เครื่องไปในงานประจำสถานของเราก็เงินทางสะทุกผมกระเทือนคือมีเสียงเขาแท้ละเนาะ เขาคงสิพันเขาคงสิยอมเจ้าของยอมแล้วแต่เฮ็ดกันโลดต่อไปเลยเพราะมีบ่อาจใจ ไปถูกไปสังของเขาผู้เดียวเด้อทำไปตะวันตัน ไอ้เด้อยามเด้อมี
โอ้ย สุดยอดเลย
ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นชื่ออ้ายบ่เว้า เธอมี
เอา ตำคอยโทษ ตำคอยโทษ ตำ นี่ล่ะ สจ. พระเจ้าเป็นที่ล่ะ คันพญายดงมาไล่ไม้ให้ ใครไปเป็นพระเจ้าแล้ว ไปแล้ว พญายดงไปใส่แล้ว เจ้าของไม้แล้วอะ ยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย นะ นี่ละแม่ นี่ละแม่ สจ. น้อง ไปพ้อกันอยู่วัดเด้อลูกเด้อ เออ แม่เห็นหลาอยู่ หลาเพิ่นไปพ้อแม่อยู่วัด เออ เที่ยวแม่จะไปใส่อยู่บ่มาเอาไม้เจ้าของนี่ โอ้ย นะ กระสีแดง ใส่มงกุฎยางโก้ นะคะเยี่ยมเลยลูกสุดยอดออนซอนสาธุ ค่ะสาธุสาธุค่ะลูก บ้านดอนแดงนี่แหละอยากยังไปหาแล้วลูก ค่ะ แล้วสิขายหันหน้าถึงมาให้พี่ให้น้องแล้วมีใจง่ายค่ะจ้าพอที่นี้อันหนึ่ง ค่ะ สุดยอดเลยนะคะกับคณะทีมงานของดอนแดงค่ะ ถ้าเราได้ผู้นำดีเสียสละจิตอาสาบ่ผิดที่บ่หนีไปใส บ่พี่บ่น้องเฮาก็จะเลิศนะคะ บ่ใช่เสียโลดใช่เสียสีแดง ก็กันละกับแม่สอนหยอน้องใส่เสียสีแดงใจตรงกัน นะคะ สุดยอดเลยค่ะ เอามือมานำบ่ได้ถ้าเอามือมานำกับตบมือให้นางรับบ้านแดงแน่ สาธุ ก็จะได้ฟ้อนเต็มที่อยู่ตัว ก็จะโยนดาต้นพุ่นต้นพี่อยู่ตัว ก็จะบ่แทงดากตัวโยนหน้าโยนหลังตัวนางรับอ่ะ โอ้ยสุดยอดนะคะ ทีมงานดอนแดง สมชื่อว่าเป็นสาวผู้ดีอยู่ดอกผู้ดีอีหลีตั้งแต่ผมเนาะสวดยืนกลุ่มเยอะที่ท้องฟ้าหายากทรงผมแบบนี้นะคะ เยี่ยมจริงๆ ก็กินก็กินกันได้แม่เฮา
ไม่เย็น เย็นมีแห้ง
แม่ยายเฮากินตีนกินคันไฟกินตีนนะคะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่หายาก เดี๋ยวนี้เด็กน้อยมันก็หูจักดอกกินคันไฟน่ะ เป็นสิ่งสมัยโบราณนะคะอันนี้คืออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมการแต่งกาย การ
หมูเจ้าดวงดีแดดบ่ฮ้อน
ผมก็ได้ทาแป้ง
ดวงดีแดดบ่ฮ้อนหมูเจ้า
ก็ได้ได้หมด นะคะ อันนี้คือผาแดงนางไอ่ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผาแดงนางไอ่นะคะสวยสดงดงามรูปหล่อ ขอมพญาขอม พระมเหสีไปใส่ละเพคะ พญาขอมคะให้มาเหสีไปใส่ละเพคะโอ้เทนอนานี่เนาะพญาขอม อันนี้พญาหยังโลกเนี่ย พญาหยังเนี่ย พญาหยังก็เอาโลดพอล่อกระดอกกระเดี้ยเป็นมันเหมือนสุพญานั่น นะคะสุดยอดเลยอันนี้คณะทีมงานของ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ให้การสนับสนุนนะคะคือถ้าไม่มีบริวารชาวบ้านนะคะกสิบ่มีสิบ่เกิดนะคะบุญประเพณีบั้งไฟนะคะ อันนี้สังเกตนะคะ นาคเล่นน้ำฝนดีคักละปีนี้นะคะสังเกตดูพญานาคนะคะคันพญานาคเว้าดูปากดูนี่แสดงว่าผลดี นะคะเป็นขบวนสุดท้ายนะคะของประเพณีบุญบั้งไฟ นะคะสวดสู้